ศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวธนูว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Temperance นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Six of Swords Nine of Cups แล้วก็เป็นไพ่ Ten of Wands ใบสุดท้ายนะครับ เป็นไพ่ The Herm อ่ะ Hierophant ครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เท่าที่ดูชาวธนูลัคนาธนูนะครับ อ่า ก็อาจจะต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเล็กน้อยแล้วกัน อาจจะต้องใช้ความคิดในการตัดสินใจในการตกผลึกให้มากกว่านี้นิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอก แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องรอบคอบแล้วก็ต้องดูพิเคราะห์พิจารณาให้มากและถี่ถ้วนนิดนึงเนาะ เพราะว่าทำให้ทุกอย่างมันจะดูเหมือนกับการปรับและการเปลี่ยนแปลงย่อมไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่า อย่างแรกเลยชาวราศีธนูลัคนาธนูคุณต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน เพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นเป็น Nine of Cups Nine of Cups เนี่ยแปลว่าตัวเราเองต้องรู้จักที่จะปรับหรือเปลี่ยนแปลงลักษณะของความรู้สึกของตัวเราเองก่อน ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนผิดที่ต้องปรับหรือเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่มันแปลว่าตัวเราเนี่ยเป็นการเปิดรับ เหมือนการเปิดประตูครับ เพื่อให้คนอื่นๆที่กล้าที่จะเข้ามาหาเรา ถ้าเราปิดประตูใส่เขาเนี่ยใครก็ไม่กล้าเข้ามาถูกไหม แล้วมันจะปรับมันจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไง ในเมื่อถ้าเราไม่เปิดประตูตั้งแต่แรก การเปิดประตูคือหมายถึงตัวเราเองก็คือเป็นการปรับและการยอมรับบางสิ่งบางอย่าง แต่ไม่ได้ว่า accept ทุกอย่างนะครับ เป็นการเปิดรับในลักษณะของการต้องสมดุลต้อง balance อะไรปล่อยได้ปล่อยอะไรปล่อยไม่ได้ ปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆ มันมีความรู้สึกว่ามันค้างคาใจ มันมีความรู้สึกต้องการเคลียร์ หรือต้องการแบบคำตอบใดๆ อันนี้โอเค คุณก็ค่อยๆเคลียร์ไปทีละประเด็นทีละอย่าง แต่ถ้าเกิดคุณเอามาเหมารวมมัดกันแล้วใช้อารมณ์เลย ทุกอย่างมันย่อมเป็นไปในทิศทางที่ลบ negative แน่ๆ ดังนั้นชาวราศีธนูลัคนาธนูควรจะต้องตั้งสตินิดนึงนะครับ ไพ่ The Hierophant เนาะ การคิดการตัดสินใจการแก้ไขปัญหา มันอยู่ที่ตัวเราแล้วว่าเราจะทำยังไงได้นะครับ เราจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร แล้วเราจะปล่อยวางได้มากแค่ไหน Six of Swords คือไพ่ของการปล่อยวาง มันเป็นการปล่อยวางการแบบเหมือนเราจะเผชิญหน้ากับความจริงมากขึ้นและเราจะสามารถตัดสินใจในตัวในการเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นสิบไม้คุณอาจจะแบกภาระแบกความรู้สึกในสิ่งต่างๆมาเยอะหน่อยเพราะคุณมีความคาดหวังกับความสัมพันธ์มามากมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหนื่อยนิดนึงเพราะการคาดหวังมันคือความรู้สึกว่าเราต้องไปให้ถึงอะแต่พอมันไปไปแบบยังไม่ถึงเลยอะเรามีความรู้สึกท้อละเหนื่อยละทุกข์ละอย่างเงี้ยครับมันเป็นความรู้สึกสิ่งเหล่านี้ดังนั้นเนี่ยเราจะมีความรู้สึกสบายตัวสบายใจได้มากขึ้นในเมื่อเราต้องปล่อยวางนี่ไพ่ใบนี้คือการปล่อยวางแล้วคุณจะสามารถพัฒนาและเปลี่ยนแปลงนะครับไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นทีนี้เรามาดูไพ่กันต่อนะครับว่าชาวธนูลัคนาธนูจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวธนูลัคนาธนูด้วยนะครับ ตอนนี้มีดาวอาทิตย์ดาวศุกร์แล้วก็ดาวราหูโคจรอยู่ในภพเรือนที่สี่ของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งพันธุนะครับเป็นตำแหน่งที่ที่สำคัญของลัคนาเนาะมันก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกอึดอัดอยู่พอสมควรก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปในการสลับปรับเปลี่ยนและการเปลี่ยนแปลงนะครับสองเหรียญสี่เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่สองไม้ แปดถ้วย มีคนอยากละทิ้งแล้วก็มีนะครับแล้วก็เจ็ดเหรียญอิทธิพลใต้สำหรับสิบเหรียญโอเคปิดมาได้สวยมากสิบเหรียญนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าตัวคุณเองใครที่อดทนรอคอยได้คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีถามว่าเราต้องอดทนแค่ไหนคนเรามันมีขีดจำกัดผมเข้าใจนะครับหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบ พอผมแบบอย่างเช่นแบบบอกลูกดวงว่า ต้องให้เวลาเขาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับสักเดือนสองเดือนสามเดือนโห คุณบูนานมากเลยอ่ะสองเดือนสามเดือนเลยเหรออะไรเงี้ยบางคนก็มีความรู้สึกแบบนั้นนะนะครับก็ในระหว่างเนี้ยคุณก็อย่าไปแบบคิดเยอะตัดสินใจมากเกินไปเพราะไพ่บอกแล้วว่ามันต้องอยู่คนเดียวก่อนคุณต้องกลับมาเป็นตัวของตัวเองก่อนเพราะอะไรเพราะการที่คุณไม่กลับมากลับเป็นตัวของตัวเองคุณจะไม่สามารถไปต่อได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับคุณกำลังสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองเพราะคุณกำลังยึดติดอยู่กับ การใช้ความรู้สึกภาวะอารมณ์ต่างๆมากเกินไปจากสี่เหรียญสี่เหรียญคือความหึงหวงความรู้สึกยึดติดความตีกรอบกับในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็แบกภาระมันมากเกินไป นะครับคือจริงๆเขาอาจจะแบบไม่ได้ทำอะไรคุณมากหรอกแต่มันไปสะกิดคุณแล้วมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณต้อง action บางสิ่งบางอย่าง เยอะขึ้นนะครับดาวประจำตัวยังโคจรอยู่ในภพเรือนอลิเลยแปลว่าตัวคุณเองกำลังวิ่งเข้าหาปัญหาแต่คุณก็จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้ดังนั้นคุณต้องกลับมาเป็นตัวเองก่อนคุณถึงจะแก้ไขได้อันนี้ผมไม่ได้ปักปรำไม่ได้ใส่ร้ายไม่ได้ว่าคุณนะครับเพราะดาวประจำตัวโคจรไปเป็นอลิกับดวงชะตาจนถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมดังนั้นในเรนจ์ครึ่งแรกยังไงก็ต้องโดนยังไงก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนอลินั่นแปลว่าตัวคุณเองกำลังแบกรับภาระแบกรับปัญหา นะครับและหาเรื่องใส่ตัวด้วย <laughs> อันนี้คือไม่อยากจะพูดเยอะนะครับแล้วแต่บางคนบางคนก็ไม่ได้หาเรื่องใส่ตัวเพราะบางคนรู้อยู่แล้วว่าอันเนี้ยไม่ควรนะครับประมาณนี้แต่ใครที่กำลังมีความรู้สึกว่าแบบเออเรารู้สึกเหนื่อยท้อแสดงว่าคุณแบกรับมันมาเยอะเกินไปดังนั้นเนี่ยหันกลับมา มีสติแล้ว ปล่อยวางค่อยๆแก้ไขไปช่องผมเป็นการช่องที่จะแบบว่า ไม่ได้ถ่ายอวยดีไปซะทั้งหมดแต่เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเสริมสร้างในเรื่องของการเข้าใจตัวเองพัฒนาตัวเองด้วยแล้วมันจะยั่งยืนกว่านะครับคือสิบเหรียญกับไพ่เจ็ดเหรียญนะมันหมายถึงตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมีความสุขได้ถึงความบริบูรณ์ความเป็นครอบครัวการเป็นคู่การเป็นสามีภรรยาการเป็นความรักที่ดีแต่คุณต้องใช้ความอดทนกับการดูแลเอาใจใส่การเทคแคร์กันนะครับเพื่อให้มันไปถึงณจุดที่มันแบบสมควรน่ะคุณจะได้รับความรู้สึกที่ดีนะครับความรักที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะเพราะไพ่บอกว่าในช่วงเนี้ยชาวราศีธนูความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันยังพอที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการได้เพียงแต่คุณอาจจะต้องปรับทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนสลับปรับเปลี่ยนไปอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่เรายังแบบ control ไม่ได้ให้เราพยายาม ตั้งสติในการที่จะตัดสินใจแล้วก็ปรับแล้วก็สมดุลมันให้มากที่สุดแล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดด้วยนะครับอ่าไพ่ใบนี้ ก็คือ Hierophant คือการคิดในการแก้ไขปัญหาการปรับและการเปลี่ยนแปลงครับ The Temperance คือหมายถึงการอลุ่มอร่วยกันหมายถึงการที่แบบเออเขาเรียกว่าต้องแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับหรือว่าพยายามปรับและเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ไม่แบบทำอะไรซ้ำๆเดิมๆเพราะการทำอะไรซ้ำๆเดิมๆผลลัพธ์มันก็เหมือนเดิมดังนั้นคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของเราเองเริ่มต้นที่ตัวคุณจากเก้าถ้วย เก้าถ้วยหมายถึงการที่เรามีความสุขความสมหวังการพัฒนาตัวเองการเข้าใจตัวเองการที่เราอยากจะเคลียร์กับเขาอ่ะมันไม่ผิดนะแต่ถ้าคุณใช้อารมณ์กับคุณแบบอารมณ์ของตัวเองยังไม่เสถียรพอแต่เราไปใช้ไปไปเค้นไป ใช้อารมณ์กับเขามันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับเนาะประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าอุ๊ยคุณบูห้ามเคลียร์กับเขาแบบนั้นแบบนี้จริงๆผมไม่ได้ห้ามแต่ผมแค่บอกว่าถ้าจะเคลียร์ให้เคลียร์ใจตัวเองก่อนเพื่อเราจะได้เปิดรับเราจะได้เข้าใจเราจะได้แบบปรับมุมมองปรับความคิดที่ดีอย่างน้อยเราจะได้ drop อารมณ์ความรู้สึกของเราให้เราแบบเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดก่อนแล้วเราค่อยตัดสินใจให้เราอารมณ์เย็นกว่านี้ก่อนค่อยไปเคลียร์แบบนี้มันน่าจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับในฐานะของ คนที่เป็นนักพยากรณ์เนี่ยก็เคยเจ็บปวดกับความรู้สึกและความสัมพันธ์มาก่อนไม่ได้แปลว่าเออเราไม่เคยเข้าใจหรือไม่เคยรู้อะไรเลยนะครับมันก็ไม่ใช่เนาะเราก็แบบเออต้องพยายามเปลี่ยนแปลงปรับปรุงทุกอย่างก่อนแล้วค่อยเป็นค่อยไปโอกาสของความรักมันดีมันก็ยังดีอยู่นะครับบางคนอาจจะมีโอกาสของการละทิ้ง จนถึงขั้นแบบอยากจะ move on ไปเลยนะ เพราะมีความรู้สึกว่าแบบมันเหนื่อยเหลือเกินกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับ แบกภาระมามากเกินไป ถ้าคุณลดความคาดหวังลงอาจจะทำให้ตัวคุณน่ะโอเคขึ้นก็ได้นะครับ ลองลดดูก่อนแล้วลองดูเข้าใจตัวเองก่อนนะครับ สองใบนี้คือ keyword นะ กับสามใบนี้อย่าหึงหวงมากเกินไป เข้าใจนะครับว่าบางทีเราก็มีความหึงหวง มีความรู้สึกแบบไม่มั่นใจกับเขา เพราะเราไม่รู้หรอกว่า เขาคนนั้นน่ะคิดอย่างที่เราคิดหรือเปล่า นะครับ ขนาดแค่ตัวเองรับมือกับตัวเองอ่ะมันยังยากเลยนะ แต่เราจะไปรับมือกับความรู้สึกของเขาคนนั้นน่ะ มันยิ่งยากไปใหญ่ ผมเข้าใจนะ แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าใช้สติเยอะๆ ตัดสินใจเนี่ยทำอะไรเนี่ยให้มันดูแบบมีระเบียบแบบแผนแล้วควรที่จะต้องใช้เวลากับการอดทนด้วย อดทนที่จะผ่านพ้นมันไปให้ได้ อดทนที่จะไม่ใช้อารมณ์ อดทนในลักษณะของการที่เราจะมีอนาคตใหม่ที่ดีกว่า เราต้องคิดแบบนี้ เราต้องปลูกฝังต้องโปรแกรมจิตตัวเองว่าความรักของฉันจะต้องเป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วเราพยายามใช้สติไม่ใช้อารมณ์ แล้วทุกอย่างจะไปต่อได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ หรืออย่างน้อยคุณก็ปล่อยวางได้ทำให้เราเป็นอิสระกับความคิดในสิ่งเหล่านั้นก็ได้เช่นกัน คำตอบมันอาจจะอยู่ที่ใจของคุณ อาจจะไม่ได้แบบดีหรือ perfect ไปซะทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้เราอาจจะยังคงต้องใช้เวลากับการดูแลแล้วก็ ประคับประคองเพิ่มพูนความรู้สึกให้มากแล้วคุณจะได้รับโอกาสดีๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมสำหรับชาวราศีธนู ลัคนาธนูอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณโปรดใช้วิเคราะห์วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวม แต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ รบกวนดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ได้ที่ boopaya นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ